ถ่ายเย่มึงอยู่นี่เด้อ เข้าคุดเข้าคุด
หลวงปู่ ห่วย มามิดขักมิดแน่แท้ นอนเว้นอยู่บ่หลวงปู่
เออ
เอา สาวเชอรี่ตัวนี้ไหม เชอรี่
เสียงแคน ดังโจ
เอา
ปูมาให้ร้อง
เอาคือบ่ท่านได้ร้องอยู่
เชอรี่มากับไผ
มากับเอื้อยแต่เอื้อยไป ไปเข้าห้องน้ำ
บัง บังหันเสียงผู้ใดสลั่มขึ้น
ทักแล้ว
คือคือเด็กมายืนอยู่ผู้เดียว
เอาถ่าเอื้อยแหม่
พอดีเลยคือหอดหลายหลาย
เอาคืนหอดจังได
เสียงแค้นดังจน จน จากคนเป่าที่เจ้ารักมาสมัครเป็นแฟน จังเป่าแค้นแทนเสียงอาย อย่าเห็ดสิ่งอีกหลายตัวเว้ย เป่าไล่เงาลายซอยสุดเสน่ห์ และแล้วตะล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 ะ
ลูกข้อบ่นั่น
ขอความหักจากน้อง ว่าน่ะ ในใจเว้น
โอ้ยถ่ายไงแล้วยี่ภาคนี่ก็เลย
จริงใจแน่จริงใจแน่ ขอความหักจากน้องสิของใด แน่บ่น้อง
ย่างใดนี่
และแล้วตะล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 ะและแล้วตะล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 ะและแล้วตะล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 ะ เชอรี่
ไม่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 
เหลียวเบิ้งนี่ไปยังดูนี่ เอา เชอรี่
มาเฮ็ดหยังนี่
อายุใกล้ยังมือแน่
โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้หลาย
ซ้ำบ่มีไผนี่แม่ เสียงแค้นอาย เสียงแค้นอายเป่าเป็นลายละเด้อบะลำล้องยาวหลันจากละเออว่าใจผู้บ่าวหลันจากละเออว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี้ยวสาวเป็นภาษาแคน เล่นเล่นตลอยสาวเอ้ยมักอายบอ ต่อหล่อนหล่อนต่อยมักคอยหรือมักผู้ใด แต่เล่นเล่นแตรหา แต่แต่บอกเอ้ยเปลี่ยนใจจ่อยแลนโอ้ยแคนอายออกลายว่าฮักเจ้าลายถึงตายกะสานั่งคนโก โอ้ยคนโกโทษโทฟังแน่อย่ามัวแต่เก่ามุงละลับจอยพองโกดดังจนจนเวียนวนมาเป่าเอามืออุ้มเต้าละแขนเจ้าเป่ามาหยอดไปว่าละลาเอ้ยนักเอ้ยหยอดหยอดไปว่าละลาเอ้ยนักเอ้ยอยากเป็นเคยของแม่เจ้าดีอยากเสมาสอนเชียงมอนเจ้าแต่นออยากสิต่อและต่อยต่อบักตุมตังยังเบิ่งเดไทยเป็นเป้บ่มีผู้มามักมาสมัครหัวใจละไปน้องนักน้อง มีเครือของละของใจเจ้าละบอกก็จังบ่ต่อแตกเนื้อภาษาเอาขึ้นจุงจี หากน้องนี่บ่มีคู่ใจชมอยากบังคมดีกาว่าหากนางทางอายทางอายพุททางอายทางอายพุททางอาย เดี๋ยวเบิ่งแน่ เสียงแค่นอายเฮ้เสียงเสียงเสียงแค่นอายเอาเป็นลายละเด้อมาลำล้องยาวกลันจากละเออว่าใจผู้บ่าวกลันจากละเออว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี้ยวสาวเป็นภาษาแคน เห็นว่า บ่ได้อยู่เงื่อนใกล้วัดกับเอาน้ำเนเนาะ
มาเฮ็ดหยัง
ฮะ
มาเฮ็ดหยัง
เอา ได้ยินอยู่ดอก ได้ยินคนซาเมิดบ้าน
ใช่หยัง
คิดแต่น้ำผู้เบาคุมวัดหลายระวัง
โอ้
เป็นบ้าเด้อ
เอา มันสิเป็นหยังก็มาเขาแหม่
อันนี้มาโมเป็นเรื่องแปลกเด้นี่ผู้ชายของมาในดงในป่าเจ้าของเป็นผู้ยิ่งคนเดียวมายืนอยู่กลางป่าแบบนี้
เอาก็มาน้ำเอื้อยเอื้อยไปเข้าห้องน้ำ
ไอ้กสิมาหาหลวงปู่
มาดูดวงอยู่นี่เนี่ยมาหาปูแหม
ฮะ มาดูดวง
มาดูดวง
อุ้ยใจตรงกันอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยแล้วจะที
โอ้ย มาเด็กจากเทียเอื้อย
ไป
เบื้องนั่น
เอา
แม่ป้าสวัสดีครับ
เขาเอิ่นจังสี่กับว่าเครียดตี
เอาละเนาะก็สิได้เป็นแม่ป้าเขาเนาะ
โอ้ย
เออเท่าแก่บอยมาหยัง มาหยังค่ะ
ผม ผมมาสิมาหาหลวงปู่ครับ
ว้ายพอดีเลยมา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 
เอ้ย
หลวงปู่
เออ
เอา นมัสการครับหลวงปู่
เบิ่งดวงใส่กัน
ปาด
โอ้ยกูคือเลยออกดูแท้
<laughs> นี่กายใดเนาะครับ
ฮะ
นี่กายใด
โยจิสะ
<laughs>
โอ้ย
มันลำบาก
เท่าเท่าแห้ง
โอ้
เท่าแห้ง
บ่เป็นอ้วนบ่ครับหลวงปู่
โอ้ยบ่ได้อ้วนเด้อนี่ บ่คอยได้สันหยังได้อยู่ในดงในป่านี่
ปู่ครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้ผมนอนบ่หลับหลายมือแล้วผมคิดน้ำผู้สิมาเป็นเนื้อคู่ของผมไหมครับปู่
เออ โอ้ เฒ่าแก่เอ้ย
ครับ
พอนี่คือบ่อยากเว้าแท้น้อ
ผมผมผมว่าผมเฒ่าแล้วผมมีลูกมีเมียแม่กับยายผมก็อยากให้หาเอาลูกเอาเมียมาไว้มีลูกมีเต่าสืบนอแท่นแนวไหมครับปู่
โอ้ ย
ปู
ปู่ คือเป็นกุยทืดทืดขึ้นมา ปู่บ่ได้อาบน้ำบ่ครับ
เส โอ้ยลูกสาวมาหยอกสนอก
โอ้
เลี้ยงมั่งใหม่กับกุมารทองไว้
โอ้ ไพ่กระซิบ
เอ้า ฮะ
ไพ่กระซิบบ่หลวงปู่
โดย
ปู่ครับเบิ้งให้ผมแน่ไผสิได้มาเป็นลูกเป็นเมียผมผมสิได้เมียน้ำเขาว่าศาสตร์นี่
โอ
เบิ่งให้แน่หลวง้ปู่เบิ่งให้มันสมพงกันแน่นี่
โอ้ ผู้สาวเจ้านี่อักษรออ่างตัวนี้ พอหู
แม่แม่แม่นแท้บ่ปู่
โอ้
เจ้าจะตัวข่อยเด้อ
ขันตัวนี่
ข่อยไปเมิดโตแล้วเด้นี่
กูสิได้กินลาบสร้างบัดนี้ละ
อ๋อ
บ้าน เอ บี มาฟังไว้เด้อผู้สิเบิ่งบัดนี้
ปู อันเมียปูผู้สิมาเป็นเมียผมนี่ครบสามสิบสองบ่ครับ
โอ้ ครบอยู่
ครบ ฮะ
ครบครบครบแต่มันเป็นบ้า
บ้าบ้าจังไดครับ
โอ้ย มันเครียดดูอีนี่ มางอกมาแง่งมันก็เครียด แต่ว่าเครียดหาพ่อหาแม่มันอย่าง แล้วปูสิเบิ่งให้อีกนี่
บ่ผิดหวังอีหลีป่ะ
เออ ขันโทรมาบ่รับก็เครียดแต่ว่าเครียดมาย่องมาแย่งโอ้ยอีผีทกทื่นมึงเอ้ย โอ้ ข่อยก็คิวแท้ โอ้เท่าแก่
ปู เอาแล้วสาวสาวเชอรี่นี่เด้ผมนี่แม่
ฮะ
เบิ่งให้แน่หลวงปู่
สาวเชอรี่เขาเขาเป็นยังก็
อันว่าสมพงกับสุกให้ใส่โลด
สุกใส่มันสุกได้อยู่ เลี้ยงสุกนั่น ไปซื้อรถใส่มาที่หลักสุก
ผม
มันนี่โอ้ ละ
ครับ
เงินทองหามาไม่ไรนี่ หามาเพียผู้ใด
เอา
โอ้ ใกล้แล้วดิ
ไก่หยังครับปู
งวดรถบีเอ็มซื้อมาแล้วดิ
<laughs> ปูคือหูคักแต่มองนี่ คิวอีหลีเลย
ตาเห็น
เสียพร้อมกันเสียพร้อมกัน
ปูปู
เออ
เบิ้งให้แน่ มืออื่นผู้ขาสิถือเลขบ่
มึงซื้อตัวไหน
สองแปด
เลขล็อกตัวนั้น เลขล็อกเลขอันตัวละ
ซื้อบ่ได้ติ
อยากซื้อตี
ครับ
เซเว่นอีเลเว่นเด้อ หาว่าพอว่าบอกเด้ มันออกมาว่าสิว่าไอ้ยา
ปูเบิ้งให้แน่ ผมสิได้ลูกจะคน
ฮะ โอ้ฝาแฝดตัวนี้
จักเทีย ฮะ <laughs> เบิ้ลแฝดสองรอบเลยติ
โอ้เอาแฝดได้ตี
มา จักแล้ว
หัวนมสิบยานบอ
<laughs> นมไผ่ปู
นมปู เอาละเอาละ หูเหตุสายปลายเหตุแล้วดวงของมูเจ้าสองคนนี้
สมพงษ์บ่ปู
มันบ่สมพงกัน
เอา
อีนี่เกิดวันเสาร์
ผม
เจ้าเกิดวันอาทิตย์
เอาเจ้าคือหู
เมียนบ่
แมน
เออ เสาร์อาทิตย์นี่คัดของมองใจให้มาสู่
ปวน
อันความรักหมายมุงนี่แย่งแข็งเก่งแต่กัน
ปู
มรดกพื้นบ้าน
ผู้ขาว่ามันบ่คองกันดิปูมันบ่คองกับยาบูไปต่อปูเบ้าธรรมดาก็ได้เพราะต้องหยาก็ได้
ฮะ เออกูเห็น
บ่ต้องพญาก็ได้ปู
กูเห็นฤาษีอยู่สารคามแล้วบอกเป็นเป็นยองคือว่าเพื่อนสนิทละ เอาละเอาละ ตะวายหักกันแพ่งกัน
เอาแม่นหยังล่ะแม่นหยัง
ล่างส่งหมาน้อยเขาพอ เอาละเอาละ ขันห้าเจ้ามันมีเสียนวาสนาอยู่ลองคุยลองถามกันเบิงขันตู้โตนี่ผ้าอุปสรรคบางนี้ได้มูโตก็ที่เป็นเนื้อคู่กันขันผ้าบ่ได้นี่ ตัวใครตัวมัน
แม่ป้า สิเฮ็ดจังไดล่ะบ้านนี่
เอา
เอาดอก
บ่แม่นเขาคิดน้ำเบาคุมวัดเพราะยังเหรอติ
หลวงปู่
ฮะ
ก็เบิ้งให้มันเข้ากันเนี่ยเป็นหยัง
เอา
ที่ได้กันไว้ๆนี่ไหม
ตัวเขาตี
เออ
โอ้ตี
เจ้าเจ้าอยากได้เท่าไหร่เจ้าใคร
เจ้าคิดหอดผัวจะไป
หลวงปู่ก็ไปถามไปฮอดพุ่น
หน้าปังบ้านปุ๋ยเลยตี
บ้านแล้วงามงามกำลัง
ที่
อืม
โอ้ย
กำลัง
เขาหาบาทหนึ่ง
ที่ มันคือสิถือแท้
เปลี่ยนแนวเห็ด
เฮ็ดหยัง
เลี้ยงไก่สองตัวพ่อ อ๋อ เบิ่งไม่เบิ่งไม่
เออ
เบิ่งไม่เบิ่งไม่
เอาคือได้เบิ่งไม่ปู
โอ้
มัน
เสาร์อาทิตย์นี่คล้องจองใช้กันบักอย่างดี
เอาว่างั้นคือว่าบ่ไปน้ำกัน
ไปอยู่ไปอยู่
โอไปแล้ว
โอ้เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่หนังปลาบูท่องคนสายพร้อมกัน ฉายเสาร์อาทิตย์เด้อนี่แปดโมงหอดเก้าโมงนี่ฉายพร้อมกันสมอสมกันอยู่ เอาจังสีแล้วเสีย เจ้าสิได้อยู่ดอก แมนบ่ เอา เอา กวาดข้อคือเสียวแท้ คือสิเอาจังไหน
ปูก็เป็นหนังกี่กระเดี่ยมก็ยังมีคนมาขี่ข้อนี่ล่ะปู
อีไม่ ไม่ออกไปจะไปกลัวเพิ่นไม่ มักสิงเห็นบ่นี่ ขนาดข่อยเป็นอาจารย์มันนี่มันกินข่อยเครื่องหน้าเลยเห็นบ่นี่ มันเริ่มสิกินเสื่อมสิงข่อยแล้วเครื่องนึงแล้วอีกเจ้าหน้ากูเบิดหน้ากูก็ตายพอดี เอาละ เอาละ เอาละมึงเดี๋ยวมาหาพร้อมยังอีก กูเบิดคำสิเบาแล้วไปไปเบากันเอง
กล้าเรียนบ่
อาตมาสิเขาจำศีลแล้วไปปูผาเรียนไพ่เฮ้า
แต่มันบ่ดี
เชอรี่ เห็นบอปูว่าน่ะนะ ได้ยินบอ ดวงเฮาสมพงกันแม่นเจ้าสิไปมักเบาคุ้มวัดเจ้าก็บ่แม่นเนื้อคู่กันดอกเจ้าต้องคู่กันกับข่อยแม่นบ่ป้า
เอา โอ้ยก็แม่นละเนาะถ้าหู้แล้วก็หาผู้เฒ่าผู้แก่มาขอรถตัว
เอ้ย
บ่ได้ยากเด้มาผู้เดียวโลด
เอาผู้เดียวเลยติ
เปิดอกพกถุง
ดีดี
มามาเฮามา
เลยป้า
มามี
ฮอดแล้วฮอดแล้วสำนักปูน่ะที่ว่า
ฮอดแล้ว ฮอดมองฮอดบอลแล้ว
คิวๆนี่ละมองนี่ละ
กำลังเห็นพิธีพอดีเลย
ป้า คันน้องสาวเจ้าบ่เอาให้เอากับป้าก็เอาอยู่เด้
เสียบอยเสียบอย
เอา เอา
เสียบอยลงสี
แม่ป้าเขิน
เสียบอยลงสี
เอา สาวเชอรี่ตัวนั้น
เอ้า
สาวเชอรี่กับสาวยิ้มนะ คือเดี๋ยวมาอยู่น้ำกันวะ
เอา
อะไรนี่
ไปแม่ ลี่
ลี่
เฮ้ย เอาไอ้กับมาเบิ่งดวงนี่ล่ะ
สาวยิ้มสาวยิ้ม
เอา
เด็กข่าวว่า
เอียงกันนี่
หมอคิวแห้งก็ได้มา เอา เว้ย
เอาเอา
พี่แม็กพี่แม็กเกิดยังขึ้น
ลี่ เว้ย เว้ย บางทีเป็นหยังเนี่ย
เว้ย
ปูมาบังเอามันเนี่ยปู ปูมาบังเอามันเร็วๆเร็วๆลี่อุ้ยเฮ้ย
เอา เอาสินขอหัวปู
ไปนะมึง มาหรือยังลูก
เฮ้ย มันบ่เมียนไพ่ดำได้ปูด้วยเนี่ย
เอา ไปหยังปวดขี้ที
เป็นสู่พ่อกันที่ยังกันนี่
โอ้
เสียงกับเปี้ยนบัตรเนี่ย
ล่างทรงมาแต่ มาแต่นครสวรรค์ที
นครสวรรค์ใจ สู่พ่อกันลบลุบปู
เออ
เอา
แม่มึง
ผู้ใดของแท้ของปลอมนี่พี่แม็กเบิ่งดีๆด้วยนั่น
อันผู้ใดน้อเนี่ยจ้า
บังมาโดนแล้ว
มาถ้าใสจ้า
มาเอ
อยุธยา
เสี่ยวมึงบ่
เออเออ ปู
มึงหลอกต้องสาบานพัน
เออ นั่น
มึงเป็นนักต้มตุน
เอ้ยมันแบบปูเป็นนักต้มตุ๋นนี่เลยติปู
หาตัวผู้นั้นผู้นี้
มันเป็นความจริงเป็นว่าไอ้แม็ก
มันดูถูกกู
เออ
มาจากเจอเวทมนต์กูซะแล้ว
ตัวผู้ชาย
เฮ้อ เฮ้อ
กูบ่เกี่ยวเด้อ
ไปเฮ็ดแบบไหนปู รักษามันแม่ปูรักษามันปู ฮะ ปูปู ปูปูรักษามันปู <laughs>
กูแห้งกูแห้งบ่มีบทเว้าอยู่ยังให้เปียกน้ำ
อีไม่ อีไม่
ปู
ปูมันไม่ตัวตนละตีอุ้ย
ปู
อุ้ย
อุ้ยน้ำหมอกร้อยเอ็ดแห้งเนาะ
อุ้ย
ช่วง
ไม่
พายุเข้าช่วงนี้
เอ้าเห็นแล้วบ่
เห็นแล้วปืนน้ำมันปูสั่งสิทธิ์อีหลี เห็นเลยบาทเนี่ยปู
นั่นขันบ่เป่าใจคนก็เลยบ่เห็นกู
มา นี่ เห็นท่านชัด
เอาอีกติ
โอ้ โอ้ปู ปูขา มึงเล่
มึงยอมไป
เล่งให้ดีเด้อเล่งให้ดีเด้อปู อีบิกกี้ อีบิกกี้
ดนตรีมาดนตรีมา
อีบิกกี้ บิกกี้ ให้กูถามมึงเนี่ย เขาจ้างมึงหลายปันได มึงกับลูกมีพ่อมีแม่แห่ไม่กิดไม่จอมอยู่ได้บิกกี้
เวทีมันมืน
โอ้ยหนูเมื่อนกับบ่บ่น่าสิมาทุ่มทุนคักปานนี้ดอกหนู
บ่เป็น
มองคนสตูดิโอเขาใส่ไม่อัดของแท้ได้หนู
บิกกี้
ฮะ
ปูไม่ได้ออกร่างเลยบิกกี้
แม่เอาละเนาะ
มึงว่ากูศักดิ์สิทธิ์บ่
เออ พูดใส่หน่อยๆนึงคอยจนว่าเอวลั่น
บักหยอง บักหยองจนหายเห็นบ่หยอง
หยองหยอง
หยองก็หยอง
บักยอง
ไปหัวรอนั่งไม่พอเลยจังไหน บิกกี้บิกกี้
ได้ค่ายาหมอง
ป้าดนะคะอย่ามองพ่อ
เอาคือคุ้มค่าแห้งแท้
จ้า
สัวสัว
ใบเท่าใดนั่นน่ะ
บ่
แบ่งหมื่นผุน
ใบพันที่หามึงเลยเนาะ
ก่อนจะไปซื้อยา
อันเอาขึ้นบ่ค่ะ
เออ ไม่บอก
เขาให้แล้ว
ตี
กูสิบอก
เออ
ก่อนจะไปซื้อยาจะไปซื้อเกือบไม่ดอกยางไม่ใช่สักก่อน
บิกกี้
จ้า
มันจบบ่ได้มึงบ่ได้เป่ามนต์เด้
เป่าเร็ว
ที่
คือเจ้าอยากเปียกบ่
เอาหัวใจเรื่อยๆส่วนๆนะพี่น้องจบลงแล้วครับ
สรุปสมหวังวันนี้ผู้ใดสมหวังนี่เรื่องนี้
สรุปผู้เสไผเอาไผบัดเหนียว
เออสรุปผู้ใดปู
ต้อง
ละครนี่มันต้องจบมันบ่ทันได้จบสิมายุกข้างอยู่ทั้ง
อีดี
งาเผาได้จังใดนี่บ่หาหม่องลงบ่ทันได้อยู่เนี่ย
พี่น้องคะ พี่น้อง
เจ้าต้องสรุปดิทุกคนจะต้องมีครูต้องสมหวัง
สรุปดิ
เออ
สรุป
เออเออเออ
คืออายเจ็บ
โอ้
สรุป อายเป็นเสือห้องหมอ สรุป อายแค่ตัวละคร สรุป อายต้องนอนกินกอดน้ำตา
โอ้สรุปยังสี่ตี
สรุป อายขึ้นมาหัว
เงิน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 
ขอบคุณค่ะ
สรุป
โอ้ย เดี๋ยวจานโอ้ย
สรุป
เหยียบแม็ก
เจ้านั้นสัวสมมา
เหยียบเหยียบลูกแม็กเนี่ย
เอาสวดก็แล้วกันค่ะความรักสิสมหวังผสมหวังติดตามอีพี่นาก็แล้วกัน
ต่อไป
โอ้อีพี่ต่อไป
แม่นค่ะ
เดี๋ยวนี้ข้างไปอยู่ทั้งงานเผาเพราะท่านตกลงมา
แมน
พี่กี้
มนรักมนสวัสดนั่งไม่มา
มาเตะตะกอน
บ่บ่แม่
เออ
ได้เงินแล้วเขาบ่เล่นก็ได้เมื่อนี้พอแล้ว
มึงก็แบกฉัน
คาลมคาลมเสเตยก้อนมู
เออ
เสเตยก้อนมู
เอาอีน้อง หนึ่ง
ก้อนนี้
สองสาม
เดี๋ยวจะฟัง
เอาไหม
ได้อีกจักพันบ่จ้า
โอ๊ย เอาหนึ่งสองสาม
อีน้องเคยมีผัวแล้วนะคุณพี่ เคยซีนำกันมาหลายหน มีลูกนำกันตั้งเก้าคน หมอยหล่นมาได้ตั้งเก้า
เด้าเด้าเด้า
กับของไปหมอย
เอาเลยเอาเลยเอาอีก เฮ้ย ขึ้นค่าตัวป่ะวะเนี่ย
มึงเตะอีกสองเทียเลย
เอาละอันพันหนึ่งเอาไป
ไป
อันเดี๋ยวจะเฝ้าพันนี่เอาไว้ถ่าค่ารถมึงเด้อ
บิ๊กกี้
แต่ว่าค่าค่าฝังเข็มสามสิบเข็มมึงเนี่ยกูประท่านได้รับรองความปลอดภัยเด้อ
เอาเวลามาสิเบิร์ดสเกิลเจซีครับมื่อนี้ไล่
อุ้ยได้ได้อีก
พี่กี้พี่กี้ลูกพี่กี้
ไปมึงได้อีเลีย
ขอบคุณค่ะ
อีนี่ขึ้นมาเดี๋ยว
เมียเมียอีน้องเคยมีผัวแล้วนะคุณพี่
โอ้ยสันดานเลย
มากย่องดิ
ไอ้แม็กสรุปเลยแม็ก
ครับพี่น้องครับนี่คือมนต์รักมนต์สวัสดิ์ครับจากหมอลำเสียงอ่อนเรื่องเล่าของบาวคุมวัดกับบาวคุมสาวคุมเมม
ครับผม
นะครับและกับว่าจะเป็นสาวมาจากต่างทินนะครับมาพบมาพอกันครับเพื่อนบอกว่าคนเท่านี่แหละโดยมากคันว่าชนะโดยเลขชนะโดยกลเลยมนต์คาถาแต่ว่ามันบ่แม่นสิ่งที่ดีนะครับความรักที่จริงแล้วคือความรักที่บริสุทธิ์ต่างคนต่างมิใจให้กันเท่านั้นมันจะสิเป็นรักที่ดีและรักที่สมหวังนะครับและกันรักและเข้าใจกันพี่น้องครับมันจะสิเป็นความรักที่แท้จริง
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
วางใด
อันเสียบอย อันผ้าสอบมาเมืองน้ำข่อยเด้อ
เนี่ยง
ผ้าสอบแอนมาเมืองน้ำข่อย
เบิ้งหยังเบิ้งหยัง
เมืองดวง
เอาพี่น้องรอติดตามเป็นกำลังแรงใจครับให้ อี พี ต่อไปไล่ต่อไปครับว่าจะมวนซืนขนาดใดนะครับเมื่อนี้ต้องบอกว่าขอบคุณกันแล้วกันครับศิลปินจากทุกค่ายว่าจะเป็นบ้านระเบียบวาทศิลป์นะครับโดยเฉพาะมื่อนี้หัวหน้าใหญ่นะครับมาจากหมอลำใจเกินร้อยนะครับหัวหน้าบอยศิริชัยพี่น้องครับอาสวดในพี่น้องในสตูดิโอครับมื่อนี้มาพร้อมกับศิลปินนางเอกสาวเสียงดีน้องเชอรี่ปิยพรหมอลำใจเกินร้อยครับมื่อนี้พร้อมด้วยพี่ต้องตลาดควายครับตลกจากหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับมื่อนี้มาร่วมสร้างสีสันนะครับบนเวทีของหมอลำเสียงอ่อนครับบอกว่าจะเป็นศิลปินรับเชิญพิเศษทุก
ใช่
อี พี น้องบิ๊กกี้สีนานวล ผู้ลงคนถามอยู่ได้เจซีว่าน้องตุ๊บตับไปใส่ครับมื่อนี้ต้องตุ๊บตับติดสอบนะครับมันไปใส่อ่ะ
อ่ะ บ่แมนค่ะ ผัวมันตี
ใส่ไล่น้องอีกแล้ว
ติดสอบติดสอบนะครับ
ผัวตีคมตาซ้ำแล้วนี่ ยางความเขียวหลุมๆอยู่
และ และก็ขอบคุณศิลปินจากบ้านดาวรุ่งระเบียบวาทศิลป์น้องอัพธนากรนะครับขอบคุณศิลปินลูกผัวเจซีน้องชัดน้ำเด้อพี่น้องครับ ฮะ กันถึงแล้วลูกผัวเจซี
โอ้ย บักยูเฮียแต่ว่าตีกูเท่าที่บัดนี้
น้องกล้วยเปรมกมลพี่น้องครับ
ค่ะ
เต้ายองยุคนเด่นพร้อมด้วยน้องแบมกฤษณี ศิลปินพิเศษอีกท่านหนึ่งครับแม่ยิ้มสมฤดีคุณชมอลินพี่น้องครับ บ่าวติงลี่เสียกพี่น้อง และการที่เลี่ยมบไดครับขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่านครับเพราะว่าเป็นทั้งด้านของ
โอ้ย
ไฟแสงสีเสียงเวทีต่างๆสตูดิโอมองนี้ที่ให้พี่น้องได้เบิ่งการไล่สดทั้งบ้านครับโดยมงคลสตูดิโอร้อยเอ็ดอาจารย์โคอีพอไพ
สสัว
ขอบคุณครับ
พร้อมด้วยทีมงานอาจารย์วุฒินะครับหลายๆคนเด้อไลบอเบิร์ดไอลบน้ำแต่พอได้เห็นกันอยู่มือนี่ไปรีอยู่ใส่โบ <laughs> และก็ทีมงานทุกทุกท่านน้ำนะครับโดยเฉพาะอาจารย์ดนตรีจากไซลามมื่อนี้ทางด้านของ
รวมญาติการดนตรีเช่นเคยคร
รวมญาติการ
รวมญาติกั
ับ
ดนตรี
นตีค่ะ
นะครับพร้อมด้วยทีมไล่สดนะครับวันนี้ทีมงานบ่าวภูไท ใจเกินร้อยสตูดิโอครับวันนี้ครับพร้อมด้วยทางด้านของแอดมินบ้านนรากรนำสุปูสุคนครับรวมไปหอดแฟนๆพี่น้องทุกท่านครับที่สละเวลาซื้อบัตรมาบ่ว่าจะเป็นบ้าน
ครับผม
เอ บี นะครับบ้านนรากรบ้านเต่าพี่เต่าน้องบ้านน้องเต้ายองนะครับบ้านนั่นน้องกล้วยบ้านน้องแบมบ้านแม่ยิ้มนะครับบ้านน้องติงลี่นะครับบ้านน้องอัพธนากรบ้านศิลปินสุภูสุคนบ้านน้องเชอรี่
ครับผม
นะครับที่มาสนับสนุนในไล่นี้ให้ประสบความสำเร็จได้นะครับทุกทุกท่านเลย
ค่ะ